สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับป่วนแก้มป่องเด้อค่ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาสิพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวขจีนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้กำลังดำนาค่ะทุกคนค่ะ ดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝนตกลงมาบรรยากาศอยากสิครึ้มจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ข้างๆนั่นก็ป่าอ้อยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นป่าอ้อยนะคะ นี่เลย ท้องฟ้าอยากสิมืดครึ้มนะคะ ทุกคนคะ อันนี้จะเป็นทุ่งนาที่อยู่ใกล้หมู่บ้านนะคะ ทุกคนสิสังเกตเห็นว่าตรงนั้นสิเป็นหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมันดี มันมีเสียงกบเสียงเขียดค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือการทำนา น้ำหลายหลายจ้ะ น้ำหลายคัก เพราะว่าฝนตกได้หลายวันแล้วนะคะ นี่เขาเจ้ากะดำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยติดถนนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศบ้านๆ มีเสียงกบเสียงเขียดค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งกะสิมีหม่องเลี้ยงแพะ เลี้ยงงัวนะคะ บรรยากาศอีสานบ้านๆค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะ น่าจะท่วมไปหลายแล้ว จนบ่เห็นกล้าแล้ว นี่นาเขาเจ้าอยู่ติดหมู่บ้านเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ อยู่ติดหมู่บ้านเลยนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ อันนี้ก็เฮือนคน เบิ่งนำท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะเนาะ เขียวสวยงามนะคะ ตรงนั้นเลี้ยงวัวนะคะ ทุกคนค่ะ เลี้ยงวัวไว้นะคะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแตกสวดๆค่ะ นี่เลยนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ มาทักทายทุกๆคนนะคะ เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดนาแบบเพิ่นหยอดแล้ว มันบ่ได้ผลเนาะค่ะ มันบ่เกิด เพราะเนื่องจากว่าฝนตกคัก ก็เลยต้องมาดำเอา นี่เลยนะคะทุกคน ทักทายพอให้หายคิดถึงนะคะ ติดป่าอ้อย ตรงนั้นก็ป่ายางค่ะ ปลูกต้นปาล์มนำ แต่ว่ามันอาจจะมืดแหน่เด้อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามัน นี่ ตรงนั้นสิเป็นสวนยาง แล้วก็เป็นต้นปาล์มเนาะค่ะเนาะ ครบจบที่ไอเดียในที่เดียว <laughs> ท้องฟ้าฝนตกเพิ่งหยุดนะคะ ทุกคนคะ น้ำท่วมไฮ่นาเต็มเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หญ้าเขียวขจีเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ทุกคนคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย